เพื่อนครับมากกว่าเพื่อน
แต่ไม่ใช่แฟน
เฮ้ย หอมแก้มแต้มได้ไหม ได้ครับ เป็นเพื่อนกันนะหอมแก้มเพื่อนได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยเป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรนะ ไม่เสียหายเลยนะ
ไม่ทำ
เฮ้ยถามแต้มนอน
ไม่ทำไม่ได้ โอ้ไม่ได้เลย
เอ้ารักแท้รักคืออะไร
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้าปล่อยมืออีกรอบนะช่วย แต้มเอ้ย รักตามไหม รักไหม แหมทำเป็นไม่เคยไปได้ เฮ้ย รักตามไหมครับ
นะคะ
รักไหม
นะคะ
รักแบบไหน
คนหัวใจเลยการแพ้ มากกว่าเพื่อนค่ะ
มากกว่าเพื่อน
เอาจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยให้มากกว่าเพื่อนหอมแก้มได้ไหม ไม่ต้องตื่นเต้น ฮะ ได้ค่ะ เฮ้ยมุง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 มิดมิดมุงมิดลูกพี่มุงมิดมิด
มิดมิด
มึงนิด
เอ้ยลูกนิมิตเอ้ยลูกนิมิต
อะไรนะ ดูได้ไหม
ไปได้ครับ ไปเลยเอาเลยเอาไว้หลังไว้ ไอ้การมึงไว้หลังไว้ เอา โอ้ย ไม่ใช่ฉีดยา แอม แค่คนเดียว
ตามใจตายเร็ว
หนึ่ง
เคลียร์กันเอง โอ้พูดได้เคลียร์กันเอง รู้สึกยังไงนะ
เหนื่อยค่ะ
เป็นไรเหนื่อย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ทำไม อ้าวทำไมเมื่อกี้ถึงกลัวล่ะ
ไม่รู้
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวมากเลย
มากไหม
กลัวทำไมแต้มกลัวทำไม
หล่อไหม
อยู่นี่
ชอบมันไหม
กลัวทำไมแต้มกลัวทำไม
เป็นแฟนไหม
เปิดได้ยัง
ยังไม่ให้เปิด ทำไมกลัวเพื่อนหอมแก้มเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมไม่ได้ฉีดยานะกลัวทำไม
เฮ้ย หอมแก้มเพื่อนได้ไหม
ทำไมต้องกลัวด้วย เพื่อนอยู่นี่นี่แหละ ทำไมถึงกลัวเพื่อน ตามเป็นเพื่อนไหม ฮะ เป็นเพื่อนไหม ฮะ เออเพื่อนก็เป็นอะไรอีก
ไป
เออ ตามหอมแก้มอย่างเงี้ยได้ไหม เมื่อกี้บอกว่าได้ใช่ไหมแล้วทำไมต้องกลัวด้วย นะ ถามจริงรู้สึกยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้น ไอ้แต้มตื่นเต้น กลัวอะไรแต้มกลัวอะไร ครับครับครับ